รอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนละครึ่งเฟส 4หลังจากที่ลือกันมาว่าจะต้องลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์เมื่อไหร่ วันนี้มีคำตอบแล้วนะคะ แต่เขาบอกวงเงินน้อยกว่าเดิมนิดนึง ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์กันวันไหนเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามนะคะ
ที่คาซัม สบายใจได้เลยว่ารถของเราไม่เคยผ่านอุบัติเหตุหนัก น้ำท่วม หรือไฟไหม้มาก่อน และเราพร้อมส่งรถให้ถึงบ้านคุณ
จะแต่งงานต้องรีบแต่ง Wedding Show of the Year งานที่ทุกคู่รักคู่วิวาห์ต้องรีบไป รับโปรแรง ตะลึงราคา ไม่ต้องจ่ายแพง 22-30 มกราคมนี้ที่ไบเทคบางนา
หน้าดูใส สวยพุ่ง ต้อง Garnier Bright Complete Booster Serum ยอดขายอันดับหนึ่ง เฉลี่ย 8 ชิ้นในทุก 1 นาที เพราะมีวิตามินซี booster 30 เท่า ตรงเข้าจัดการจุดดำ 3 วันวัดได้ สวยพุ่งสุดได้อีก เมื่อใช้เซรั่มคู่ครีม
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ช้างชูงวงชวนเที่ยวไทย จึงไม่พลาดที่จะชวนทุกคนมาเที่ยวแบบอุ่นใจ ไปกับมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ช้างชูงวงเริงร่า ของกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ เริ่มต้นทริปดีๆ ของวันกันที่อ่าวมะนาว แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต ซึ่งอยู่ในเขตกองบิน 5 กองทัพอากาศครับ จุดเด่นของอ่าวมะนาวคือ ชายหาดที่มีความยาวมีน้ำทะเลใสสะอาด กระแสน้ำและคลื่นไม่แรงที่สำคัญที่นี่ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพแหล่งท่องเที่ยว ทางธรรมชาติประเภทชายหาด จากกรมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับนับว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายในพื้นที่ของอ่าวมะนาวนะครับ เพราะว่าเราจะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติยังไงควบคู่ไปกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ดูแลกิจการต่างๆ ในกองบิน 5 นะครับ ที่ช่วยกันให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวนะครับ ในเรื่องของการดูแลเรื่องขยะเรื่องเสียงนะครับ เรื่องกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆสำหรับอ่าวมะนาวกองบิน 5 นะครับ เราก็มีคำขวัญของเราก็คือสงบสะอาดแล้วก็ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตทรัพย์สินนะครับ ตลอดจนมาตรการในการป้องกันโควิด -19 ที่เราดำเนินการอย่างเคร่งครัดครับ พวกเราชาวกองบิน 5 นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวในอ่าวมะนาวกองบิน 5 นะครับ พวกเราพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านครับ
ช้างชูงวง ชวนคุณผู้ชมเดินทางต่อไปยังอำเภอ300ยอดกันครับ ที่นี่ยังมีอาหารอร่อยๆที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ช้างชูงวงเริงร่า ด้านบริการร้านอาหารเพื่อการท่องเที่ยวอยู่ด้วย ซึ่งก็คือร้านนี้นี่เองครับ
ครัวชมทะเลยินดีต้อนรับค่ะ
เราพิถีพิถันทุกขั้นตอนการผลิตเมนูปลาทูอบสับปะรด ใช้ปลาทูประจวบ หน้าตรงอกตึงจ้า
ขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองนะคะ เข้าสู่มาตรฐานต่างๆ ตามข้อบังคับของทางตาสัญลักษณ์ช้างชูงวงเลิงล่าเลยนะคะ พร้อมที่จะบริการลูกค้าด้วยความมั่นใจในมาตรฐานต่างๆนะคะ ในเรื่องของสุขอนามัยตลอดจนความสุขที่ลูกค้าจะได้กลับไปด้วยค่ะ
อิ่มหนำสำราญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาบอกลากันแล้วครับ และหากคุณผู้ชมอยากออกไปเที่ยวแบบอุ่นใจ ภายใต้มาตรฐานการท่องเที่ยวไทยแบบนี้แล้วก็ไม่ยากเลย เพียงเข้าไปหาข้อมูลก่อนการเดินทางได้ที่เว็บไซต์ tts.dot.go.th และ Facebook Page Thailand Tourism Standard จะมีแหล่งท่องเที่ยวและการบริการเพื่อการท่องเที่ยวมากมายที่ขึ้นเป็นข้อมูลไว้ สนใจจะไปที่ไหนก็เลือกได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ลองรสดีซุปก้อนสิคะ ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี โอ้ อร่อย แค่ 8 บาท ลองเลย
วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2565
อยากให้ลูกได้สิ่งดีๆ ซุปไก่สกัดก็ดี นมก็ดี
ไม่ต้องเลือกได้ทั้งคู่ ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตมอลต์พร้อมแคลเซียมสูง สนุกทุกการเรียนรู้ ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมและแคลเซียม
อย่าปล่อยให้จุดด่างดำทำลายความมั่นใจของคุณ มาเพิ่มความ bright ให้กับผิว
นวัตกรรมใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum ด้วยแรงบันดาลใจจาก Peeling Treatment L'Oreal Paris Glycolic เพื่อผิวดูกระจ่างใส ทำงานล้ำลึกและรวดเร็วเพื่อช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ทดสอบทางคลินิกแล้วช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง 57%รู้สึกผิวดูสว่างใสได้ทันที เห็นผลชัดเจนกับทุกโทนสีผิวผู้หญิงเอเชีย
จุดประกายความสว่างใสในแบบคุณ
L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
เพราะเราคู่ควร เลิก
ได้
อารมณ์ร้อนเพราะบ้านร้อน ใช้หลังคาเมทัลชีต BlueScope Zacs Cool เพราะ Cool Coating Technology ที่อัปเกรดขึ้นอีกขั้น ช่วยให้บ้านเย็นกว่า 4 องศา เย็น เลือกหลังคาเมทัลชีต BlueScope Zacs Cool
สนับสนุนโดยคัมรี่ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
สำหรับใครที่รออยู่นะคะว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 4 จะมาเมื่อไหร่ จะได้เตรียมกดยืนยันสิทธิ์ค่ะวันนี้ประกาศชัดเจนแล้วนะคะ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ เตรียมยืนยันสิทธิ์กันได้เลยนะคะคณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติคนละครึ่งเฟส 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่มีสิทธิ์อยู่แล้วกว่า 27 ล้านคนนะคะสามารถกดยืนยันผ่านแอปเป๋าตัง 1 กุมภาพันธ์นี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปวงเงินมันจะน้อยลงกว่าเดิมนิดนึงค่ะ อยู่ที่คนละ 1,200 บาท สามารถใช้สิทธิ์ได้ภายใน 3 เดือนนะคะ คือตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์จนถึง 30 เมษายนค่ะ ส่วนอีก 1 ล้านกว่าสิทธิ์ที่เพิ่มมาเนี่ยสำหรับใครที่